TOYOTA YARIS ตัว Sport Premium ที่มีเลขไมล์เพียง หมื่น กิโลค่ะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ ดีไซน์ใหม่ ตัว Sport Premium จะเป็นรุ่นท็อปจะให้มาให้มาเพิ่มก็คือกล้องกล้องมองหลังนะคะ เวลาคุณเข้าเกียร์ อาร์ จะมีกล้องมองหลัง ว้าว space เยอะมากสำหรับ Eco Car ตัวนี้นะคะ พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะคะ สวยงามเป็นพวงมาลัยสามก้าน multifunction เราวันนี้พิมพ์มอบราคาให้เพียง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อยู่กับพิมพ์แล้วก็ TK GOODCar ค่ะอาณาจักรรถบ้านใช้แล้วนะคะ คัดสภาพกว่า สามร้อย คันนะคะ ค่ะแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์จะพามาทำความรู้จักกับ รถ Eco Car ตัวสปอร์ตที่ได้ความพรีเมียมได้ออปชั่นมาครบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ถ้าท่านพร้อมแล้วนะคะ ขอต้อนรับปี สองพันยี่สิบ ค่ะ TOYOTA YARIS ตัว Sport Premium ที่มีเลขไมล์เพียง หมื่น กิโลค่ะ มาดูภาพรวมด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ภาพรวมด้านหน้าค่ะ แน่นอนค่ะว่าตัว TOYOTA YARIS Sport Premium ตัวนี้นะคะ จะเรียกได้ว่าเป็นตัว Minor Change จากปี สองพันสิบเก้า เลยก็ว่าได้ บางท่านที่ซื้อปี สองพันสิบเก้า ไปอาจจะแอบ แอบน้อยใจเล็กๆเนาะสำหรับตัวนี้แน่นอนเลยค่ะ ตัวไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ ดีไซน์ใหม่ สวยงามค่ะ เป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่ มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันค่ะ ตัวกระจังหน้านี้จะเป็น แอบมีความคล้ายคลึงรูปตัว A นะคะ แต่ถ้าเทียบกับปี สองพันสิบเก้า เนี่ยจะเป็นรูปตัว V เนาะตัวนี้ ทาง Toyota เขาทำมาเพิ่มเป็นรูปตัว A เพื่อให้สอดคล้องกับตัวไฟนะคะ ถัดมาเป็นโลโก้ของ Toyota ที่ใหญ่คมชัดนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ ไฟตัดหมอกนะคะ ที่เพิ่มความเก๋ให้นะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะสำหรับรุ่นนี้ถ้าทางตัวรถจะเรียกว่าเป็นฟ้าดำค่ะ ภาพรวมด้านซ้ายเริ่มจากที่ตัวล้อกันเลยค่ะ ตัวล้อจะเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบห้า นะคะ มาพร้อมยางเดิมๆของโรงงานเลยปี สองพันยี่สิบ ยางดอกหนาที่ลงพื้นแค่ หมื่น กิโลนะคะ ตัวนี้เนาะค่ะ ด้านข้างจะมาพร้อมกับชุด สเกิร์ตสเกิร์ตข้างนะคะ สเกิร์ตรอบคัน จริงๆมีสเกิร์ตรอบคัน อันนี้ก็จะให้มาเพิ่มเป็นสเกิร์ตข้างนะคะ กระจกมองข้างสีดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ถ้าสังเกตง่ายๆด้านข้างเนี่ย Toyota เขาจะเพิ่มเหลี่ยมเล็กๆ ตรงเหลี่ยมเล็กๆอะค่ะ เนี่ยเหลี่ยมเล็กๆ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวความสปอร์ตให้กับรถ Eco คันนี้นะคะ ค่ะ ภาพรวมด้านหลังกันบ้างนะคะ แน่นอนค่ะว่าภาพรวมด้านหลังนี้ก็คือไฟเพิ่มความโฉบเฉี่ยว เป็นไฟ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันค่ะ อ่า โลโก้ Yaris อยู่ครบตรงตามจุดนะคะ ไม่ได้ขยับเนาะ กระจกเป็นกระจกเดิมโรงงานของ Toyota มาพร้อมกับไล่ฝ้าค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ สปอยเลอร์หลังนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ตัว Sport Premium จะเพิ่มตัวครีบฉลามที่ติดมากับหลังคาดำสวยงามตรงนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะตัว Sport Premium จะเป็นรุ่นท็อปจะให้มาให้มาเพิ่มก็คือกล้องกล้องมองหลังนะคะ เวลาคุณเข้าเกียร์ R จะมีกล้องมองหลัง ตัวนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์นะคะ เพราะว่าได้มาเป็นกล้องมองหลังแทนเนาะถัดลงมาด้านล่างเป็นสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตด้านหลังติดให้มาครบจากโรงงานเลยค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ ค่ะมาค่ะมาดูด้านหลังกันบ้างเนาะด้านหลังจะมีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะคะ ว้าว space เยอะมากสำหรับ Eco Car ตัวนี้นะคะ space จะเยอะมากแต่เขาจะมีช่องไล่ระดับของเขาอยู่เอาจริงๆอ่ะนั่งได้อีก สามสี่ คนเลยนะ จับดูคมกริบเลยไม่มีการถอดนะคะคมกริบเลย ตัวตัวฝาท้ายจะเป็นแบบโช้ค ก็คือมันจะช่วย จะช่วยเอ่อจะช่วยเราเบาแรงนิดนึงเวลายกนะคะเอ่อมาดูที่เก็บยางอะไหล่กันบ้างอ๋อตัวนี้เจ้าของเดิมเขาจะใส่เพิ่มมาเอ่อติดตั้งพรมในเก๋งมาให้ทั้งคันเลยนะคะยางอะไหล่ค่ะก็ยางอะไหล่รอยมาร์กโรงงานอยู่ตรงยางอะไหล่ยังไม่เคยลงพื้นนะคะไม่มีชนท้ายไม่มีอุบัติเหตุเอาง่ายๆไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะสองฝั่งอยู่ครบ รอยอาร์ตของโรงงานภายในจะสีออกซีดๆกว่าตัวรถนิดนึงนะคะก็คือตัวเดิมโรงงานนั่นเองค่ะ ค่ะมาถึงภาพรวมด้านขวากันบ้างนะคะเดี๋ยวจะพามาดูรอยอาร์ตเดิมโรงงานเขาเนาะอ่าเริ่มจาก ด้านหลังก่อนเลย แกะยากนิดนึงเพราะว่ารถมันมีความใหม่มาก แอบแกะยากนิดนึงค่ะรอยเม็ดอาร์ตอยู่ครบตรงตามจุดนะคะประตูขวาด้านหน้ากันบ้างนะคะแน่นอนอยู่อ่าตรงจุดเดิมเช่นเดียวกันค่ะมาดูเลย อาร์ตโรงงาน ค่ะอยู่ตรงตามจุด อยู่ครบเนาะ ค่ะ ห้องเครื่องนะเอาง่ายๆนะคะ สำหรับคนที่ดูรถไม่เป็นก็แทบจะไม่ต้องดูเลยก็ได้ห้องเครื่องค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยอ่ามาดูกันที่ตรงนี้เลยตัวนี้เป็นเครื่อง Toyota ฝาดำเป็นเครื่องฝารุ่นใหม่ละ ฝาดำนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะคะ สติกเกอร์มอกของโรงงาน เหมือนแล้วก็อ่ารอยน็อตนะคะ รอยน็อตไม่มีแกะไม่มีงัดนะคะห้องเครื่องก็จะเป็นห้องเครื่องแห้งๆอ่าห้องเครื่องแห้งๆนะคะใช้งานน้อยด้านบนจะเป็นแผงกันความร้อนนะคะแผงกันความร้อนไม่เปื่อยลุ่ย บ่งบอกว่ารถใช้งานมาน้อยนะคะ สติกเกอร์โรงงานอยู่ตรงตามจุดนะคะของ Toyota ฝาเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นี้ก็บ่งบอกว่าเป็นฝาเดิมของ Toyota เนาะ ด้านขวาก็เหมือนเดิมค่ะ น็อต ไม่มีรอยขยับนะคะ คานตัวคานจะมีพลาสติกตรงนี้แปะอยู่ ก็ดูจากตรงตรงแถวนี้ได้อะค่ะว่า สมบูรณ์คานสวยงามค่ะ อ่ามาถึงห้องโดยสารกันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูนะ พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะคะ สวยงามเป็นพวงมาลัยสามก้าน multifunction นะคะ ตรงตามสเปคของตัวท็อปเขาเลยเนาะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลค่ะลูกค้า ตัวนี้เลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโล มีมาตรวัดบอกระดับนะคะ ว่าวิ่งไปเท่าไหร่แล้ว เหลือระยะทางประมาณเท่าไหร่แล้วเนาะ ด้านหน้าจะเป็นแอร์ดิจิตอล มีกล้องหน้าให้นะคะ ตัวเกียร์หัวเกียร์สวยงามค่ะ หัวเกียร์จะเป็นเกียร์เจ็ด speed นะคะ มาพร้อมกับ shift lock เนาะ นิดนึงค่ะในตัว ในตัว ภายในเก๋งนะคะ จะมีความหรูหราเพิ่มก็คืออ่าด้วยตัวเก๋งอะค่ะ จะเป็นเบาะหนังแล้วเนี่ยเขาจะเพิ่มด้ายที่ตัดตัดเย็บกับตัวหนังอะค่ะ มาตัดกับตัวหนังที่เป็นหนังตัวนี้มันจะเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถคันนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้น คอนโซลก็กิ๊บๆเลยไม่มีรอยแตกใช้งานน้อยตามตามอายุรถ เทียบได้ว่าคันนี้น้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ ด้วยสภาพรถนี้แทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับน้อง TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport Premium ปี สองพันยี่สิบ ที่มีเลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลคันนี้ค่ะ เห็นแล้วชอบกันแล้วใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้พิมพ์ไม่ได้มาตัวเปล่าค่ะ พิมพ์มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษให้คุณนะคะสำหรับท่านใดที่ดูจากช่องทางของเรามานะคะ สำหรับวันนี้พิมพ์มอบราคาให้เพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไม่พอค่ะ ไม่เพียงแค่ราคาที่ประหยัดกว่าป้ายแดงพิมพ์ยังมอบดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้กับลูกค้าของเราอีกนะคะ ก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ ขอฝากลูกค้าทุกท่านกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทีมงาน TK GOODCAR ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากให้ทีมงานของเรารีวิวรุ่นไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ